ในสนามรบ เสียงปืนอาจแยกไม่ออกว่าใครคือศัตรู ใครคือผู้บริสุทธิ์ แต่แม้ท่ามกลางสงครามก็ยังมีกฎแห่งความเป็นมนุษย์
อนุสัญญาเจนีวา หรือ Geneva Conventions คือข้อตกลงระหว่างประเทศที่มีขึ้นเพื่อคุ้มครองชีวิต โดยเฉพาะผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการรบ เช่น พยาบาล แพทย์ ทหารที่บาดเจ็บ และพลเรือน อนุสัญญานี้ระบุชัดเจนว่า ห้ามโจมตีบุคลากรทางการแพทย์ ห้ามยิงใส่โรงพยาบาลหรือรถพยาบาล และที่สำคัญ ห้ามทำร้ายผู้บริสุทธิ์ที่ไม่ได้ถืออาวุธอย่างเด็ดขาด
วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า อนุสัญญาเจนีวาได้รับการรับรอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เริ่มมีผลบังคับใช้ มีเป้าหมายให้การสงเคราะห์ทหารและพลเรือน ที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม โดยประสานงานใกล้ชิดกับคณะกรรมการกาชาดสากล หรือ ไอ ซี อาร์ ซี วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ คศ สองพันยี่สิบห้า กัมพูชาได้ละเมิดอนุสัญญาเจนีวา โดยการโจมตีโรงพยาบาล แหล่งชุมชน และโบราณสถานต่างๆของไทยอย่างจงใจ ทหารกัมพูชาใช้จรวดหลายลำกล้อง หรือ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงใส่พื้นที่เป้าหมายพลเรือนไทย ทั้งนี้ยังพบว่ากระสุนส่วนหนึ่งตกใส่โรงพยาบาลพนมดงรัก อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งอพยพผู้ป่วย แม้ในสนามรบ เด็ก คนชรา บุคลากรทางการแพทย์ หรือแม้แต่ทหารที่ยอมจำนนแล้ว ต้องได้รับการคุ้มครองตามหลักมนุษยธรรม การละเมิดข้อตกลงนี้คืออาชญากรรมสงคราม หรือ warcrimes และอาจถูกดำเนินคดีในศาลโลก